สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูต้าและครูแนนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การปฏิบัติตนในโรงเรียนกันค่ะ
การปฏิบัติตนในโรงเรียนก็คือ การปฏิบัติตัวตามข้อตกลง กติกา กฎ และระเบียบของโรงเรียน เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองค่ะ เช่น ตอนเช้าเวลาไปโรงเรียน เมื่อเจอคุณครูก็ยกมือไหว้ทำความเคารพ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เวลามาโรงเรียนมาให้ตรงตามเวลาและเข้าแถวเคารพธงชาติ และเมื่ออยู่ในห้องเรียนตั้งใจเรียนไม่พูดคุยกันขณะที่คุณครูสอน สุดท้ายเมื่อนักเรียนมาโรงเรียน นักเรียนก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในโรงเรียนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูมีเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดี มาให้เด็กๆฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา
10 ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา
ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาป โทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กดีพาชาติไทย
เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กดีพาชาติไทยเจริญ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมปฏิบัติตนเป็นเด็กดีกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูแนนและครูต้าต้องขอตัวก่อน บ๊ายบาย